กะเพราทะเลเอา3 บาท
3 บาท
เออ
กะเพราทะเล3 บาท
3 บาทเด้อ3 บาท
<laughs>
กินไม่หมด
กินไม่หมดอันนี้ถ่ายคลิปพ่อแหลมกัน
ไผว่าไผเฒ่า
เอาลองเพลงให้ฟังแหน่
แม่นเจ้าเอาตาได้เบิ่ง อายุหัวแต่60เทิง ไผเบิ่งก็ว่าเป็นสาว
เอาลองให้มันจบ
บ่ทันได้เนาะมันจะเขียนว่านี่
เอา บ่ทันได้ได้พอวักเลยเด้นี่
เขียนเนี่ยขายให้เขาว่า
ต้องเอาให้มันได้พอวักตัว
ขอบคุณนะครับ
เอาอันนี้อันของพ่อได้เด็
ให้เบิ่งโอ้ยเหม็นเหี่ยวแมว ให้เบิ่งก็ว่าเป็นสา
พ่อบอกว่าเหม็นเยี่ยวแมวอยู่ศาล
ว
<laughs>
อันนี้อันไข่ปลาเอาไว้พ่อ
โอ้มเยี่ยม โอ้ย
ไข่ปลาดุก
ไข่ปลาดุก
ข้าวเหนียวจ้ำมีข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียวก็
ไอตัวนั่นกับทะเลาะแม่นุ่ย
บ่ หันหนึ่งอยู่
แม่นุ่ยไปไส
ยังว่าแล้วนั่งยิงย่อยอยู่หันแม่ว่าหันแม่
แบบว่าไปเฮ็ด
เมียก็บ่มี
เข้าไปอยู่ใน ห้านหมอลำแหมหมอลำบ่มั่ง มั่งบ่แล้วออกมาบ่ได้ แต่ว่ามาเครื่องทางแล้วว่าหั่น
อ๋อ โอ้อยู่หลังเวที
เอออยู่หลังเวที บ้านมันออกมาบ่ได้บ้านเขาบ่มั่งห้าน
อ๋อ
พ่อกินอาหารทะเลเป็นบ่ หรือว่า
สั่งให้แล้วเนี่ย
ใครสั่งให้ เธอสั่งบ่ ไอดีบ่ โอ้ขอบคุณที่ไอดีครับ
เออหลวงสร้างแล้วหลวงสร้างแล้ว
โอ้สั่งข้าวให้พ่อบ่
ว่าเอา3 บาท
พ่อ3 บาทพ่อ
ไม่ต้องเยอะ
แล้วว่าเอา 3 บาท
โอเค สั่งให้พ่อแล้วเนาะโอเค
เอาคนละคนจะกลับเข้ามาจุเทียเด่น
คนเดียวกันค่ะอันนี้บ่าวตุ้ยแล้วค่ะนี่
สวัสดีครับ
เสียงเลี้ยงแม่
หยังโอ้
คนละคนมาสนีร้านที่บ่ได้
ยพ่ อแล้วเห็นหุ่นจังซี่พ่อแล้ว
เอ้ยเห็นคนแบบนี้เห็นแบบนี้
ใจเด้อนี่ เห็นหุ่นจังซี่นะถามเด้อนี่
หมอ
คนเดียวกันคนเดียวกัน
มาหาไปนุจุเทียนแม่
เออกันนี่ล่ะ
เออกูนี่ละพ่อ
ผู้นี้เป็นพี่ไส้มียติง
งาน คุณอีพี่ไส้มาจริง
ผู้นี้เป็นพี่นาง
เออ
เออไปเบิ่งหน้าแม่นบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> เราจำ
อีหยัง
หน้าแม่นบ่
แม่นไผ
พี่นั่งจริงนี่ล่ะ
แม่น พ่อเราเห็นหุ่นจังซี่แล้ว เพราะว่าเราใส่ผ้าปิดจมูก
ขอบคุณพี่ไอดีแทนพ่อแหลมด้วยนะครับ
แม่นบ่แม่นคนเดียวกันบ่
ที่ไฟก่อยพ่อแหลมผมครับ
แม่นอยู่
ยกตัวเองครับนี่
เห็นหุ่นจังซี่
ฟัง ไม่ว่าไปไหนว่า
เป็นไหน
เป็นจังไดเห็นหุ่นจังซี่ล่ะเป็นจังได
เป็นไหน
ตีดัมมี่คือสิเก่ง
ดัมมี่บ่ตีแล้วว่าตีอย่างอื่นได้บ่
ตีไฟกอก
<laughs> ตีไม้กอล์ฟไปแล้วเนาะ
ไฟปอก ตีไฟยังเขาเอิ้น
พี่น้องครับอันบางคนที่เป็นฝากให้ศิลปินผมต้องขอโทษขอให้บางอย่างที่อะไรนะครับเรื่องมันอยู่เนาะเรื่องการไป
อวยพรตัวนอนว่ายาถาอีหยัง
ปุละปลิปุลิปุลิ
ได้มาว่าได้ยายเวอร์เด้อว่าเรียนไปทัว
นี่พ่อแหลมกับบ่าวตุ้ย
พ่อจะยาถา
ใจ
นะคะ
ยังไง
มาเนี่ยโอ้เออ
เอากับว่ายายเวอร์แล้วนั่นดิ
ยายเวอร์มันอันนั้นตัว
เนี่ย
มันว่ากุศลาตัว
เออ
อันนี้มันให้พรเลยนี่ มันบ่เป็นมงคลเว้ยนะกุศลธรรมาวันนี้แม่ ไปให้ไปสวดให้อีอันดาวันแม่
สวัสดีจ้าพ่อแหลม
ให้ เอาแล้ว
สวัสดีพ่อแหลม
สวัสดีค่ะอาสวัสดีค่ะ
ในเรื่องทางสนุกเนี่ยดิ
พอกินเลยมันหอน
เอาอาเนี่ยแน่บ่เห็นหู
เออผมที่บอกดอกผมที่บอกดอก
ห่วยสิบ่กินกับเมียบ่นี่
ไปดิปะ
โอ้ยก็กินไปก่อนโลดเดี๋ยว
เอา
กินไปก่อนเฮียมากก็จังเอาไหม
เขาสั่งไอ้ดอก เออเขาที่สั่งไอ้ดอกกินโลดพ่อ
เออ
โอ้ยมันสิกินได้บ่เนี่ย
กินโลด
ไปนั่นผู้ใดมาหา FC บ่นั่น
บ่แม่นอัน
ผู้ใด
เสียเน่นบ่
แม่นตัวเอาเดี๋ยวเพิ่นไปคุยกับ
เออ
เพิ่นคุยกับ FC เพิ่นพี่น้อง
เออวางได้ ฮะ บ่หันมาแหม ไปจะได้บ่นี่ กำลังมาใกล้สิฮอดแล้วล่ะ
คุยกับ FC ก่อน
กำลังมาอยู่
พี่น้องอิสลามกันมากบัดนี้ เอาให้บาตุ้ย200คะแนนมาจากโอ้ยสาธุครับขอบคุณหลายพี่สีมา
กำลังกินข้าวกะเพราเนี่ย
เอาขอบคุณครับเข้าแล้วครับขอบคุณ พอดีไม่ค่อยสบายครับ ขอบคุณหลายเด้อพี่สีมาเอ้ย
เอาเปิดให้มันถึงมุมเนี่ย
เปิดใส่ละหั่น
นั่นแหละ เบิ่งพ่อแล้วเปิดเขาบ่ได้เด้อพี่น้องพ่อจับนี่
โอ
เออนี่เห็น้บ่ แล้วมื้อนี้เรากินข้าวกับผัดกะเพราว่าซั่น
รถคันปูนรถคันปูนรถคันปูนมาแล้ว
มาเสียมา
ค่ะพี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศ สาวน้อยนะคะ นี่มาจอดมาถึงมาฮอดกันแล้วค่ะ ตอนนี้เวทีก็บ่ได้มาเด้อค่ะ เวทียังมาบ่ได้ฮอดก็ทยอยกันมาค่ะ อันนี้ลานทำการแสดงมื้อแลงนะคะ ทุกคนก็กำลังนอนพักผ่อนค่ะแดนเซอร์ก็พักผ่อนคือกัน
เขาเหมาให้เมื่อเช้านี้
นี่ FC เหมาอาหารให้แม่โดม
ขอบคุณขนาดก็ ขอบคุณขอบคุณหนักเลยอ่ะ
ความไปความมา
อืม ปิด
การตัดภาพเรื่องให้เลย
บ่ได้พ่อกันจังเทื่อ
ได้สบายดี
โอ้ย ไป ป่วยเลย
ตอนนี้ก็เบิ้ลแล้วพี่น้องตอนนี้ไปที่สร้างอาหารเหลือแต่อาหารตามสั่งแล้วพี่น้องเด้อตอนนี้ อนาถาอันโภชนาครับชื่อร้าน
2 บาท 3 บาท
อนาถาโภชนาครับชื่อร้าน
มันปวดเนี่ย เกี่ยวกับ บ่สบาย
มันท่านได้หรอกมันท่านรู้
นี่บ่าวตุ้ยกำลังไลฟ์สดอยู่เด้อจ้า
ไปมันยังกับอันตัวใบเห็นบอกไปนั่งดูอยู่
เดี๋ยวลงไปบอกเขาว่าลุง
คือร้านอาหารตามสั่งอนาถาโภชนา
เนี่ย
เดี๋ยวมาใหม่
นี่ บ่าวตุ้ยบอกว่าร้านอาหาร
แม่ครับอันนี้ผมก็ย่านอยู่เพราะว่ามื้อนั้นผมว่า
พอหนึ่งห่อกับผัดว่าเอา
มาบนหรือว่า พ่ออะไรอยากลงแล้วว่าสั่ง ไอ้หญิงได้ว่าให้ร่างใจประมาณ
อันนี้เขา
4 คน
เครื่องหนึ่ง ห้าย่ามนั่น
พี่น้องครับ อีหลี
เขา
ไอ้หญิงบอกว่าไอ้
หัวเขาก็ได้จะไป
มาบอกผมว่าอยากลงมาบอกผมเลยว่าอยากลงพ่อแล้วนะไอ้หญิงได้สอนไปว่า
หมอนี่ก็บ่แว่นกับปลา
คือเห็นตอนแต่ของอยากมาแน่แหละตอนมาฝึกสอน2 เดือนแล้วไอ้ฝึกมาได้แค่พ่ออาทิตย์ สิลงโอ้ยบ่ได้หรอก พี่น้องครับต้องให้ร่างใจครับ แต่เขาก็เห็นใจว่ามาถือผลนี้เนาะ เรื่องเราไปก่อนแต่ก่อนเราไม่ถือเลยเนาะ
นี่พ่อแหลมกำลังกินข้าวค่ะ
เขียนไปเขียนมาบ่
คุยกับ FC อยู่
เดี๋ยวจะเข้าไปนะ เข้าไปให้เราเลย มีคนอีกกระเบื้องหลังเลยพี่ คนอีกก็แปลว่าเพื่อนพี่ต้อหลังมาด้วยครับ เขาไว้เบื้องหลังตลอดได้เนี่ย ออดวาว
นอนแต่รถหกล้อได้มั้ย
ไล่สดอยู่เนี่ย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอ้นี่ได้เนี่ย ไอ้ได้เนี่ย
สมัยนั้น
ไอ้ต้องเหลือง
สมัยกับเรียนนก
ไอ้ต้องเหลืองเนาะ
ค่ะ ถ้า ชอบคลิปนี้
คือแบบว่าถามมันเด็ดตามเขาเก็บเหลือมาก
เจ้ามาแสดงแต่
อันนี้
แต่มีเรียนนกเขา
เขาอยู่ติดเหลืองมาทำไม
แต่สมัยยาย
ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ